ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบนะครับ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 13 เดือน 11 พฤศจิกายน 2567 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวพฤหัสโสนสีกับดาวทิพย์คิวปิโดเท่ากับจุดเจ้าชะตาเมษ ความหมายจะแปลว่า มีความสุขอยู่กับสาธารณชน การเป็นนักศิลปะที่น่าพึงพอใจ ความสุขทางครอบครัว หุ้นส่วนที่ประสบความสำเร็จ หรือมีโชค หมู่คณะ ที่มีความสุข หรือ ที่ประสบความสำเร็จ ศิลปะที่เป็นโชค ซึ่งประสบความสำเร็จอันนี้ผมอ่านทุกประโยคนะครับ จากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีมีนนะครับ ที่ค่าองศาที่ 21 องศาราศีมีน 20 ลิบดา เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเกิด เลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นไป คราวนี้เนี่ย จุดที่มันศูนย์รังสีตรงนี้นะครับ ที่ 21 องศาราศีมีน 20 ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสในราศีธนู ซึ่ง จุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่จะตีความว่า ช่วงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ การติดต่อกับ ผู้ที่อยู่ไกลๆ หรืออาจจะมีเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของเงิน เรื่องของโชค โอกาสที่มีการ เปิดกว้างหรือเติบโตมากขึ้น เพราะว่าพฤหัสเนี่ยสามารถแปลว่าความรู้ได้ด้วย แล้วก็สามารถแปลว่าการขยายตัว เรื่องของความสำเร็จ และ เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อนะครับ จุดที่สำคัญ จุดที่มันศูนย์รังสีตรงนี้ทำมุม 135 องศา กับตัวนี้เลย นี่ดาวทิพย์อพอลลอน อพอลลอนเนี่ย กับ จุดที่มันศูนย์รังสีก็คือพฤหัสเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสามารถแปลในความหมายดวงยูเรเนียนนะ มันจะแปลได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้หมดเลย ความสุขอย่างมาก และความยินดีเป็นอย่างยิ่ง โชค และความสำเร็จในเรื่องสันติสุขทั้งหลาย เงินเป็นจำนวนมาก ความสุขทางครอบครัว สำหรับบุคคลหลายคน ชมรม ที่เป็นสุขร่วมกัน กับบุคคลจำนวนมาก ความสุข ความสงบ ความมั่งคั่ง คือ มันเป็นความหมายที่ดีอะสมาคมที่เป็นตัวแทนของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ คือมันจะเป็นลักษณะของเหมือนแบบ ความสำเร็จอะนะ ความสำเร็จที่เรามีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณได้ แล้วก็ถ้าเราลงลึกเข้าไปเนี่ย ดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ย เขาอยู่ในเรือนตาที่ 11 ด้วย ซึ่งเรือนตาที่ 11 นี่ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีกับคุณ คุณก็นึกภาพเลยว่าคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณเนี่ยเป็นใครบ้าง เช่นอาจจะหมายถึงเจ้านายคุณ คนที่ให้เงินเดือนคุณก็ได้บางคนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ป่ะ หรือบางคนแบบทำธุรกิจของเราเอง ก็อาจจะหมายถึงลูกค้า คนที่เอาเงินมาให้คุณ แบบเหมือนเรา ทำงานเนี้ย แล้วเขามาจ้างเรา หรือบางคนแบบขายของสมมติ ช่วงนั้นคุณอาจจะขายของได้ดีมากอย่างนี้ก็ได้ คือมันเป็นผลประโยชน์ความสำเร็จที่แบบ ที่มันจะต้องเข้ามานะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดู จุดที่มันสู่รังสีตรงนี้นะ เขาทำมุม สู่รังสีกับ จุดเมษเนี่ยก็คือการเกิด แล้วก็ดาวเสาร์ก็คือดาวประจำราศีมกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขา ตัวนี้กลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรคราวนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็ สามารถแปลความหมายแบบ ประมาณว่า เป็น เรื่อง ที่เหมือนแบบ มันแปลอย่างนี้นะถ้าแปลแบบช้าๆนะ แปลว่าการเกิดขึ้นใหม่ของการ เปลี่ยนแปลงเพราะเสาเนี่ยก็คือการโยกย้ายก็ได้ หรือว่าของเก่าก็ได้คือเช่นคุณอยากจะขาย รถคันเก่ากระเป๋าใบเก่าเสื้อผ้าเก่า หรือบางคนอาจจะแบบมีงานเก่าที่คุณค้างมานานช่วงนั้นคุณอาจจะทำเสร็จ แล้วคุณไปริเริ่มงานใหม่หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการย้ายงานการปรับเปลี่ยนตรงนี้ซึ่งมีการเกิดขึ้น เพราะว่าจุดเมษเนี่ยคือการเกิดเสาเนี่ยก็คือการเดินทาง หรือแปลว่าของเก่าแปลว่า อะไรที่มันอยู่กับเรานานๆอ่ะเช่น คุณอาจจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มานานแล้วพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะทำเรื่องนี้ สำเร็จ ประสบความสำเร็จ หรือบางคนอาจจะแบบ โล่งโล่งสบายใจกับสิ่งที่เรากังวล สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราไม่สบายใจเมื่อทำให้เราไม่สบายใจใช่ป่ะ เราก็รู้สึกแบบกังวลพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะแบบเจอทางออกในการแก้ปัญหาอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันสามารถแปลความหมายแบบนี้ได้นะ แล้วก็ มันเป็นทิศทางที่บวกอันนี้ก็คือ เรียกว่าเป็น ผลประโยชน์ที่ดีเรื่องของงานเรื่องของเงิน 70% นะ คราวนี้เนี่ยเรามาดู 70% ที่ดีๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่ไม่สนใจ เรื่องความรักอยากได้รวยอยากได้เงินงานอย่างเดียว เวลาพูดความรักคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่างานเงินนะ ในทางกลับกันบางคนรวยอยู่แล้วต้องการความรักดีๆอย่างเงี้ย ไม่อยากฟังเรื่องรวยเพราะรวยอยู่แล้วเวลาพูดเรื่องรวยเรื่องงานดีๆคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้นทีนี้ถ้าเป็น ด้านบวก 70% ของความรักจุดที่มันสู่รังสีเนี่ยก็คือดาวพฤหัส แปลว่าความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราคุยอยู่คบอยู่เนี่ยมันอาจจะแบบ เดินหน้าไปในทางบวกมากขึ้นเช่น เขามาตอบข้อความคุณ ข้อความคุณที่คุณทักไปหรือเขารับโทรศัพท์คุณ เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้รับอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่สบายใจกัน แต่ตอนหลังเขาอาจจะกลับมาคุยกับเราเหมือนเขาอาจจะหายโกรธหรือเขาอาจจะแบบ เห็นว่าเราแบบ เรียกว่าอะไรอะ สม่ำเสมอ คอย ช่วยเหลือให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ เขาก็แบบ คือคนเรามันไม่มีใครหรอกที่มันจะแบบ มันจะโกรธมันจะเกลียดกันตลอดแบบ24 ชั่วโมงหรือแบบว่า สมมติว่าวันจันทร์ที่1มีเรื่องไม่สบายใจ วันศุกร์ที่5ยังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในใจไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าความเป็นมนุษย์มันก็มีหลายอารมณ์เข้ามาใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นทิศทางที่บวกที่ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทางที่ดีได้ แล้วก็พฤหัสเนี่ยอาจจะหมายถึงคนที่อยู่ไกลๆคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงคนที่แบบ อยู่เหมือนไกลอ่ะแต่จริงมันไม่ไกลอ่ะเหมือนแบบว่า สมมติว่าคุณอยู่จังหวัดเดียวกัน แต่ว่า เขาอาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะ มาเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาแบบบอกคุณว่ามาเจอ นะตอนนี้ที่นี่อย่างเงี้ยคุณก็สามารถไปเจอเขาได้ทันที หรือเขามาเจอคุณได้ทันทีเช่นกัน แต่ว่า ถ้าเขาไม่ได้บอกเงี้ยเราก็ ไม่อยากโผล่หน้าไปหรือเราไม่อยากไปเพราะว่ามันจะทำให้เขาอาจจะรู้สึกกดดันเพราะว่าบางคนอาจจะแบบ คือบางคนอาจจะแบบว่า ทำงานอาจจะแบบไม่ค่อยมีตังค์ไม่มีอารมณ์สุนทรีเกี่ยวเรื่องความรักอะ แต่เราอาจจะมีอารมณ์สุนทรีแต่เขาไม่มีอารมณ์สุนทรีอ่ะเขาก็เลยไม่อยากเจอหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางบวกที่ดีในเรื่องของ ความรัก ทีนี้ดาวจะมี2ด้านเดี๋ยวผมจะอธิบายด้านลบ ถ้าด้านลบ 30% ของงานที่มันแย่ๆนะ แปลว่าช่วงนั้นคุณทำงานหนัก คือทำงานหนักเงินเท่าเดิม แล้วความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ เสาร์เนี่ยแปลว่ายุติคุณอาจจะโดนแบบ เช่นเคยทำงาน10ชิ้น10,000ยกตัวอย่างคุณอาจจะโดนแบบ10ชิ้นพี่ 7,000 ได้ไหม เราอาจจะแบบโอ้ไม่ไหวอ่ะได้เต็มที่ 8,000 เพราะมันทุนมา 7,000 แล้ว ถ้า 7,000 หนูก็ไม่ต้องทำให้พี่หนูอยู่เฉยๆดีกว่าอะไรประมาณนี้ ว่าหนูให้ครั้งนี้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกับเขาไป คือเราดูทิศทางแล้วว่า เหมือนเราแบบยังไงอ่ะ โดนการต่อรองหรือแบบมันต้องมีการสูญเสียผลประโยชน์อย่างเงี้ย เราก็อย่าไปฝืนหรือแบบ หรือสมมุติว่าเรา เราขายของใช่ไหมเราขายรถมือสองของคุณอ่ะ คุณขายคันละแสนเดือนหนึ่งขายไม่ได้ คุณอาจจะคิดว่าเต็มที่มัน อ่ะ50,000 50,000มีใครมาขอซื้อ50,000ให้เขาขายแล้วฉันขี้เกียจรับผิดชอบขี้เกียจแบบไม่มีที่จอดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบ เดือนที่สองอาจจะมีคนมาแบบ พี่หนูมี70,000อ่ะแสนหนึ่งหนูไม่ไหวแต่หนูอยากได้จริงๆหนูขอ70,000ได้ไหมหนูจะได้ไปทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย เอารถคันนี้ไปคุณอาจจะแบบ คุณก็คิดอยู่ประมาณ5 วินาทีอ่ะ อ๋อ70,000เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยได้ น้องค่าต่อพี่ก็ให้แต่น้องต้องมาจำพี่มาก่อนนะ3,000 บาท เดี๋ยวพี่ให้เลขบัญชีไปไม่ต้องกลัวพี่โกงอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องกล้าต่อพี่ก็กล้าให้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรว่า เมื่อเขามาจำมาใช่ไหม3,000ถ้าเขาแบบกลับไปนอนคิดอุ้ยไม่เอาดีกว่าไปเจอกันอื่นถูกกว่าอย่างเงี้ยถ้าเขาจะทิ้งเงินมาจำ3,000ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราก็ยังได้ผลประโยชน์ก็คือเขากล้าต่อเราก็กล้าลดแต่คุณก็ต้องมีข้อสัญญาบางอย่างเพื่อไม่ให้คุณเสียผลประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็น ด้านลบของงานเงินที่มันแย่ๆหรือบางทีคุณอาจจะแบบว่า เจอแบบ งานที่คุณต้องเข้าไปแก้ไขอย่างเงี้ยเสาร์นี่ก็คือคนอื่นมันทำไม่ได้อะ เขาก็ต้องมาหาคุณ ทั้งที่ คุณไม่ทำก็ไม่ได้ คือมัน อาจจะแบบว่าเคยรู้จักหรือว่าเป็นลูกค้าประจำหรือแบบ เขาเดือดร้อนมาอะไรแบบนี้คุณก็ต้องเข้าไปแก้ไข นะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนแบบ น้ำท่วมปากแบบปฏิเสธก็ไม่ได้ก็ต้องทำต่อไป คือทำด้วยความเกรงใจอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านลบ 30% ของงานเงินที่มันแย่ๆทีนี้ถ้าเป็นด้านลบ 30% ของความรักที่มันแย่ๆเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยก็จะแปลว่าการขยายตัวใช่ไหม ช่วงนั้นเนี่ย ไอ การที่เราแบบติดต่อมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่เราติดต่ออยู่รำคาญ คือเหมือนกลายเป็นแบบไปละ ความเป็นอาณาเขตความเป็นส่วนตัวของเขามากขึ้น เมื่อไปเหมือนแบบล่วงล้ำความเป็นอาณาเขตความเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ย ทำให้เขาอาจจะแบบว่าผลักดันหรือแบบ มีคำพูดหรือบางอย่างที่แสดงออกมาว่า ไม่ชอบ หรือบางหรืออาจจะบอกคุณว่าเขามีแฟนแล้ว แต่คุณดูแล้วมันเขาไม่มีแฟนหรอก เพราะว่าคุณเช็คมาหมดแล้วดูใน Facebook ดูในอะไรคุณสืบมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแฟนหรอกแต่ที่เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเพื่อหยุดคุณเพื่อไม่ให้คุณแบบ เรียกว่าอะไรอะ เซาซีหรือตื้อมากเกินไปหรือแบบมาล่วงล้ำ ความรู้สึกเขาเลยต้องใช้มุกนี้ แต่ว่า มันไอ้มุกเนี้ยว่าเขามีแฟนแล้วแต่จริงๆเขาไม่มีแต่อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ จิตตก ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะจิตตกสัก วันหนึ่งครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มาทบทวนว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเขาก็พูดปัดไปอย่างนั้น เราก็อาจจะแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย เราแบบ มีเจตนาดีเราก็จะไม่ทำแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคุณอธิบายอย่างนี้เข้าไปใช่ไหมเขาก็จะแบบว่า คือแบบเข้าใจคุณว่าคุณเข้าใจตัวเขาเขาก็จะขอบคุณแล้วก็ความโกรธอะไรมันก็จะแบบเบาบางลง คือ มันไม่มีใครหรอกที่มันจะโกรธได้ตลอดเวลา ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ด้านลบซึ่งเรานิ่งๆเฉยๆเหมือนแบบ อย่าแบบอ๋อเธอมีแฟนแล้วเหรอโอเคงั้นฉันก็ไม่อยากคบกับเธอ ฉันก็ไม่ทนหรอกเธอคิดว่าเธอเป็นคนดีหน้าตาดีนักหรอ ฉันเห็นฉันก็ไม่ตรงปก ไม่เหมือนในโลกออนไลน์ คือแบบ คือถ้าอย่างนี้มันก็คงแบบ จบกันเลยแบบเขาก็แบบแย่ความรู้สึก มันก็เหมือนแก้วที่มันแตกร้าวใช่ไหมแล้วจะมาคุยกันดีๆอย่างเงี้ยมันก็เสียความรู้สึกอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะมองว่าช่วงนั้นดาวมันมีเรื่องอ่ะคุณก็เฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยว3วัน5วัน7วัน เขาหายโกรธเขาก็กลับมาคุยกับคุณเองอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ต้องแบบรู้ตัวอย่าไปแบบ ไปแบบจู่โจมกระชั้นชิด คือต้องสำเร็จนะเดือนนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้อะ บางทีมันต้องให้เวลาเขาปรับตัวใช่ป่ะ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบ เดี๋ยวไม่งั้นก็จะแบบพูดทุกคลิปอะผมอะรู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้จะไม่พูดไปอยู่อะ คือบางอย่างที่เราแบบ นิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็เขาก็ยังคบกับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไร นี่ผมก็เลยมาเตือนด้วยความห่วง ทีนี้เนี่ย ใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่องช่อง Uranian 100 บาทช่อง Uranian Line 80 บาท ถ้าคุณเป็นสมาชิก2ช่องผมคุณ add ไลน์มาผมหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาท คุณจะได้รู้ว่าค่าองศาคุณอยู่เท่าไหร่ คือมันเป็นของคุณแน่นอนแบบ 100% นะ แล้วก็ได้ดูคลิปก่อนอื่นล่วงหน้า30 วันขึ้นไประหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา แล้วก็คลิปทั้ง2ช่องยังไม่ตรงกันคนใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัคร คุณก็ทักมาผมหาวิธีสมัครให้คนเห็นปุ่มสมัครทำไม่เป็นคุณก็ทักมา ผมหาวิธีสมัครให้แล้วก็YouTube แบ่งรายได้ผม แบบสมาชิกนี่ 70% 100ผมได้70 บาทเป็นค่าข้าวมื้อเดียว ที่เหลือก็ไปหากินเอง คือทุกวันนี้ถ้าไม่มีสมาชิกผมก็คงไม่กระตือรือร้นในการทำคลิปเพราะว่ามันต้องเงียบมันต้องมีสมาธิ สุขภาพต้องแข็งแรงมากผมขอให้สมาชิกทุกคนประสบความสำเร็จ คนไม่เป็นสมาชิกผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยก็ได้โอเค คราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ ดาวพฤหัสเนี่ย เขา ก็ทำมุมกับดาวทิพย์วาคนุส ตรงนี้เนี่ยในความหมายในตำรายูเรเนียนมันจะแปลว่า โชคมหาศาลอำนาจเงิน มองโลกในแง่ดีความเชื่อมั่น อำนาจแห่งความดีอำนาจที่ประสบความสำเร็จ ความสุขหรือความเชื่อมั่นอย่างใหญ่หลวง การมองโลกในแง่ดีอย่างใหญ่หลวงอำนาจทางการเงินที่มีอิทธิพลเครดิต มันเป็นความหมายที่ดีนะ ดีมากด้วย แล้วก็ ถ้าเรามาโยงกับจุดตัวนี้ เมริเดียนกับเนปจูนเนี่ย มันสามารถที่จะแปลความหมายว่า เหมือนการเก็งกำไรหรือได้กำไรก็ได้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะเนปจูนมันแปลว่าแบบความไม่ชัดเจนก็เหมือนจินตนาการไอเดียใช่ไหม แต่เมริเดียนมันก็คือแบบ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ย มันแปลว่าสิ่งที่คุณแบบคิดไว้มัน อยากจะให้มันเกิดแต่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่สามารถที่ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ได้ทางด้านเรื่องของเงิน เหมือนเราฝันหวานนะ เพราะในตำรา Uranian มันมีคำว่า ฝันหวานโชคลาภที่เพ้อฝัน คำว่าโชคลาภที่เพ้อฝันมันก็เหมือนเราจินตนาการใช่ไหม เหมือนเรามองว่าเดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาติดต่อเราก็จะเรียกราคาไม่แพงแต่เราก็จะได้กำไรอยู่ มันก็คือการจินตนาการเหมือนกัน ก็คือโชคลาภก็คือการที่เราเพ้อฝัน คำว่าเพ้อฝันก็เหมือนเนปจูนนี่แหละก็คือ เนปจูนก็คืออากาศอะ อากาศมันก็ต้องนึกจินตนาการใช่ไหม อันนี้ผมก็เลยมาอธิบายให้คุณเห็นภาพ อันนี้มาดูตัวนี้ดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดเนี่ยทำมุม45องศากับอาทิตย์ อาทิตย์อยู่เรือนตาที่2แปลว่าความรักความสุขใจเงินผลประโยชน์ ตรงนี้มันก็จะตีความหมายว่า ความสามารถในการแสดงออก แล้วก็ ความสามารถในการแสดงออกทางด้านศิลปะของกายสังขารนั้น มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปเต้นรำศิลปะอะไรไม่ใช่นะไอ้คำว่าศิลปะเนี่ยมันก็คือความสุขอ่ะ คุณได้เงินได้ผลประโยชน์ มีลูกค้ามาติดต่อหรือคุณอาจจะได้ความรัก อย่างเงี้ยก็คือความสุข ก็คือความสามารถที่เราสื่อสารออกไปลูกค้าพอใจเรา แล้วก็แปลว่าวันแต่งงานเห็นไหม วันแต่งงานมันก็ไม่ได้แปลว่าเอ้ยฉันมีแฟนแล้วฉันต้องไปแต่งงานใหม่อีก มันไม่จำเป็นมันก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เงินบางคนอาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์หรือบางคนอาจจะแบบว่า คนที่เราชื่นชอบ ก็อาจจะแบบ ติดต่อมาพิมพ์ข้อความมาแบบเนี้ย แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ไปแต่งงานเขาจริงๆก็ได้แต่คุณรู้สึกแบบมีความสุขอะ คุณอ่านข้อความนั้นแล้วหรือว่าประโยคนั้นหรือคำพูดของเขาอะ คุณก็รู้สึกว่าเหมือนมัน มันโลกมันเปลี่ยนสีไปเลยจากสีเทาๆกลายเป็นสีชมพูอะไรประมาณนี้ อันนี้มันคือความรู้สึกได้มันก็ถึงมีคำว่าวันแต่งงาน หรือบางคนอาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์อย่างเงี้ยก็ได้ นะ คือมันเป็นความหมายที่ดีแล้วกันแล้วก็ ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยมันก็คือดาวศุกร์อยู่แล้วศุกร์ก็คือเงินความสุขใจความรัก แล้วก็มาทำมุม90องศากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ตรงนี้มันก็จะแปลว่าการติดต่อด้านศิลปะมันไม่ได้แปลว่าคุณไปติดต่อคนวาดรูปนะแต่คำว่าศิลปะก็คือผลประโยชน์อะเงินความรักแบบนี้ แล้วก็ มันก็สามารถแปลว่าการแต่งงานด้วยเห็นไหม มันเป็นความหมายคือไอ้คำว่าการแต่งงานมันมาโยงกับไอ้เนี่ยดาวทิพย์คิวปิโดคิวปิโดก็เปลี่ยนเหมือนดาวศุกร์ ก็คือเงินความสุขใจความรัก การติดต่อที่นำไปสู่การสมรสเห็นไหม คือสมรสเนี่ยมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้งานก็ได้หรือคนอาจจะได้ความรักอย่างเงี้ย คือมันเป็นทิศทางความหมายที่ดีมาก แล้วก็การรวมตัวกัน การรวมตัวกันการติดต่อในด้านผลประโยชน์การก่อตั้งสมาคม คำว่าก่อตั้งสมาคมก็เหมือนแบบอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้หรืออาจจะหมายถึงเรื่องการติดต่อเรื่องงานผลประโยชน์ แล้วก็การติดต่ออย่างเป็นกันเองใช่ไหมมันเป็นความหมายที่ดี คือดีอ่ะ แล้วอยู่เรือนตาที่สองด้วย จุดเจ้าตาทิพย์ นะ คราวนี้ เรามาดูสมการ สองตัวมารวมกัน ดาวพฤหัสศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโด center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้ก็มาเจอกับดาวเนปจูน สามารถแปลว่าการเก็งกำไรการสมรส ที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค คำว่าอุปสรรคนี่มันอาจจะหมายถึง ในเรื่องของ เราต้องการสมมติ มันไม่ได้แปลว่าสมรสอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะหมายถึงเรื่องงานหรือว่า คุณอาจจะแบบทำงานนี้คุณเรียกไป 20,000 ก็อาจจะแบบว่า เขามีงบอยู่แค่ 17,000 บาทอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ดูแล้ว คุณต้นทุนคุณ 14,000 บาทอย่างเงี้ยคุณกำไร 3,000 คุณก็โอเค คืออย่างนี้ก็ได้แปลว่าอุปสรรค นะ หรือว่าถ้าเรื่องของความรักนี่อาจจะหมายถึงว่าการสมรสที่ต้องเผชิญอุปสรรคอุปสรรคในที่นี้ก็หมายถึงอยู่ห่างไกลกัน เช่นคุณอยู่จังหวัดนี้เขาอยู่จังหวัดนี้หรือคุณกับเขาอยู่จังหวัดเดียวกันแต่เขาต้องทำงานดึกกลับบ้านดึกเวลาพักผ่อนน้อยเจอกันน้อยแต่ได้คุยแชททาง ข้อความทางไลน์ทาง Facebook Messenger ไอการคุยผ่านตัวหนังสืออย่างเงี้ยก็คืออุปสรรคเพราะเราไม่ได้เจอหน้าตัวเป็นๆกับเขา มันก็สามารถที่จะแปลความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็อันนี้ สมการ A บวก B ลบ C A ก็คือ ดาวพฤหัส B นี่ก็คือดาวทิพย์คิวปิโดC นี่ก็คือจุดเมษ ภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอกับตรงนี้ ดาวศุกร์ สุรังสีกับดาวพฤหัส แปลว่าความสุขทางความรัก โชคและความสุข ในหมู่ประชาชนทั่วไป งานเฉลิมฉลองที่โออา เพชรนินจินดา โอ้โห มันดีมากเลยอะ ความสุขทางด้านความรักในชีวิตสมรส โชคลาภหรือความสุขภายในครอบครัว โชคลาภอย่างมากมายในหมู่คณะ การมีโชคในความรัก ความสนุกสนาน ช่างทอง ช่างทองก็คือคนรวย โอ้โห มันดีมากเลยนะ แล้วก็ มาเจออีกอันหนึ่งจุดเจ้าตาจันทร์สุรังสีกับดาวเสาร์ ตรงนี้มันก็ แปลว่า เสาร์ก็เหมือนแบบการเดินทางไปสู่การงานที่ถูกใจก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง ข้อจำกัดที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ก็ถึงต้องมาหาคุณ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางการปรับเปลี่ยนหน้าที่แล้วไปสู่ความสำเร็จที่เราพึงพอใจ ในเรื่องของงานในเรื่องของกิจกรรมที่เราทำ ก็คลิปนี้ใครกดไลค์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ คือการกดไลค์เนี่ยมันทำให้คลิปผมมีคนเห็นไง พอคลิปผมมีคนเห็น มีคนดูอย่างเงี้ย ผมก็จะรีบมาทำไง แต่คนกดไลค์น้อย คนดูน้อยผมก็จะแบบ บางทีเราเหนื่อยเราจะมารีบทำทำไม ใช่ป่ะเราเอาร่างกายเราพักผ่อนดีกว่า อะไรประมาณนี้มันก็มีผลนะ ผมถึงบอกใครกดไลค์ผมขอให้คุณมีเงินเต็มกระเป๋าอะ แบบ2 เดือนแบบ หลังจากวันที่คุณกดอะ คุณแบบไม่ติดขัดด้านการเงิน ผมขอให้เป็นจริงแล้วกัน แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปวันที่ดีมากนะ นี่ผมจริงผม ไม่อยากพูดนานนี่มันพูดมา 25-26 นาทีละ ก็มันละเอียดนะผมก็พยายามอธิบาย ก็ฟังหลายๆรอบแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคน ฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้ มีการงานที่มั่นคงนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่หวานชื่นนะครับ แล้วกลับมาฟังคลิปผมนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ